อยากแคปหน้าจอ แต่ไม่อยากให้มีรายชื่อของคนติดมานะคะ ให้ทำแบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเข้ามาที่ ไลน์ ก่อนเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปเลือกอ่าที่ทุกคนจะแคปหน้าจอนะคะ จะ Copy นั่นเองนะคะ ก็เลือกมาเลยนะคะ จะเอาตรงไหนเนาะอ่ะอย่างโค้ชพิมพ์จะเอาตรงนี้นะคะ ก็กดค้างไว้นะคะ ที่ชื่อนะคะ ที่เราจะเอานั่นเองนะคะ แล้วก็กดคำว่าจับภาพนะคะ แล้วก็มือแตะ แตะ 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 แบบนี้เลยนะคะ ว่าจะเอาถึงตรงไหนเนาะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าซ่อน อ่า เห็นไหมคะ มันจะหายไปเลย เห็นปะ มันจะเป็นหลอดไฟ เป็นลูกโอ๊ต เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นแอปเปิลอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าจับภาพเลยนะคะ ปึ้ง นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย แล้วก็กดเซฟเข้ามาเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ต่างๆได้เลยนะคะ ลองทำดูนะคะ